สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจกะมาไลฟ์สดทาง TikTok ช่องของน้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ กะมาไลฟ์สดออนไลน์ขายของให้ครูเบียร์อีกคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้พ่อโจเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นสิมาเปิดโตเพลงใหม่ในไลฟ์สดทาง TikTok นำนะครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องอยู่ท่อนหนึงหน่อยๆนะครับพี่น้องแค่นี้ เอฟ ซี เพิ่นกะขนลุกแล้วนะครับอีกบ่นานเกินรอ เอฟ ซี รอขอบตาดำได้เลยครับ
อ้าว
ภาพผิดนะคะ
เราจะตาม
เอายัง
ลอง
หนึ่งสองสาม สอดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ
อ้าว
ภาพผิดนะคะ
เราจะตาม
เอายัง
ลอง
หนึ่งสองสาม สอดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ จำได้สนิทจ้า
เฮ้ย แค่นี้ก็ขนลุกแล้ว
เอาเป็นว่าเรายังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนลองที่นี่ที่แรก
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละคนเราติดตามที่ช่องพ่อโจเลย
เออเพราะว่าเดี๋ยวพ่อโจจะพาไปอัดแผ่นแล้ว
อย่างนะ
สบู่ใช้กับหน้าไม่ได้นะจ๊ะ
ลำเพลิน พอใครอย่างนั้นลำเพลินอย่างนั้น
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เออลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ยูทูบช่องสาวเอออะไรล่ะ
รับสมัครนักร้องเสียงไหล
เอา
โอเค
อ่าอยาก TikTok I love TikTok เขาบอกว่าได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ไปธนาคารมันหมุนติวๆอยู่
อ่าหาสัญญาณ
ตอนนี้ตน
อุ้ยมีคนส่งหัวใจอย่างนี้ล่ะบอกว่าดันดันดันลองมวน
ทุกคนคะเหลืออีกบอลายแล้วใครอยากได้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะรีบจิ้มเลยตอนนี้เหลือไม่ไม่เยอะแล้วอ่ะจะเต็มคาราเบลแล้วอ่ะ
อืม
พี่ติดเต็มคาราเบล
ดัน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 
มีคนบอกว่า
ดันพี่น้องดัน
ผู้ชายคนแรก
โอนสองชุดใช้ยังไงครับสบู่
ใช้ยังไงสบู่เฮีย
สบู่ก็คือเราอาบน้ำใช่ไหมคืออย่างนี้ผมจะบอกว่าจริงๆนะครับทุกคนใช้สบู่อยู่แล้วที่บ้านแค่เปลี่ยนจากสบู่ที่ใช้ปกติทุกวันเนี่ยเป็นสบู่ บี พี ลบดำแค่นั้นพอนะครับอาจจะฟอกไว้สามนาทีหรือไม่ฟอกก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นสบู่ที่ช่วยขัดขี้ไคลได้ดีสำหรับใครที่ไม่ชอบเอามะขามมาขัดตัวไม่ชอบเอาสครับมาขัดผิวให้มันบาดตัวนะครับใช้สบู่ บี พี ลบดำตัวนี้เลยนะครับก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นสองระดับเลยลองสังเกตผิวออกมาก็คือมันจะแบบสว่างสว่างเด้สว่างสว่างอ่านะครับถ้าใช้เรื่อยๆนะครับผิวก็จะกระจ่างใสแบบถาวรนะครับ
มีผลต่อลายสักไหมครับ
ไม่มีผลครับไม่ทำให้สีรอยสักซีดหรือจางลงนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็บำรุงบำรุงแล้วก็ช่วยเขาเรียกนะซึมสู่ผิวแล้วลดการทำงานของเม็ดสีนะครับไม่เกี่ยวกับเม็ดที่สักนะครับ
อ่ะวิธีการกดง่ายๆนะคะ
ฟังนี่นะ
อ่ะผู้ใดอยากรู้ว่าจะของกดใดหรือบ่ใดนะคะ
ขอดูหน่อย
ทุกคนกดคำว่าซื้อตรงนี้นะแม่นะ กดคำว่าซื้อนะคะ มันจะบอกเนี่ยให้ซื้อตอนนี้ ซื้อตอนนี้เสร็จลูกค้ากรอกชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน มันจะบอกว่าเพิ่มชื่อที่อยู่สำหรับจัดส่ง กรอกชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนแล้วก็ดูราคาได้เลย ถ้าอยากได้หนึ่งเซตก็แค่หนึ่งอยากได้สองก็กดบวกสองแล้วก็ กดเก็บเงินปลายทางหรือโอนได้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะทำการสั่งซื้อนะคะทำการสั่งซื้อให้เรียบร้อยนะคะ กดคำว่าซื้อตรงสีแดงนะคุณลูกค้านะ
หน้ามันยุบ
หน้ามันบุ๊บบุ๊บบุ๊บแอปแอปน้อง